ปัญญาในการกำหนดปัจจัยว่า อวิชชาอาศัยปัจจัยเป็นไป สังขารอาศัยอวิชชาเกิดขึ้น แม้ธรรมทั้งสองนี้ ต่างก็อาศัยปัจจัยเกิดขึ้นดังนี้ เป็นธรรมทิฏฐิญาณ ปัญญาในการกำหนดปัจจัยว่า ในอดีตกาลก็ดี ในอนาคตกาลก็ดี อวิชชาอาศัยปัจจัยเป็นไป สังขารอาศัยอวิชชาเกิดขึ้น แม้ธรรมทั้งสองนี้ ต่างก็อาศัยปัจจัยเกิดขึ้นดังนี้ เป็นธรรมทิฏฐิญาณ ปัญญาในการกำหนดปัจจัยว่า สังขารอาศัยปัจจัยเป็นไป วิญญาณอาศัยสังขารเกิดขึ้น วิญญาณอาศัยปัจจัยเป็นไป นามรูปอาศัยวิญญาณเกิดขึ้น นามรูปอาศัยปัจจัยเป็นไป สลายตนะอาศัยนามรูปเกิดขึ้น สลายตนะอาศัยปัจจัยเป็นไป ผัสสะอาศัยสลายตนะเกิดขึ้น ผัสสะอาศัยปัจจัยเป็นไป เวทนาอาศัยผัสสะเกิดขึ้น เวทนาอาศัยปัจจัยเป็นไป ตัณหาอาศัยเวทนาเกิดขึ้น ละถึง แม้ธรรมทั้งสองนี้ ต่างก็อาศัยปัจจัยเกิดขึ้นดังนี้ เป็นธรรมทิฏฐิญาณ